สวัสดีครับกับผมนายบุญส่งยุวนา ผมอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลน้ำอ่างอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ วันนี้ผมก็จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการตัดหญ้าที่ตัดแล้วนะครับนะ อ่า ขึ้นรถ นะครับปิกอัพ เพื่อเป็นการประหยัด นะครับนะ แรงงาน นะครับนะ กับผม พยายามที่จะต้องหาเครื่องทุ่นแรงที่จะต้องมา ใช้ให้เกิด เขาเรียกว่าประสิทธิภาพในเรื่องของการทำงานครับ ในเรื่องของ อ วิธีคิดและวิธีทำ เพื่อ ในเรื่องของ อการประหยัด แรงงานและลดต้นทุน การผลิตในเรื่องของฟาร์มควายครับ นี่คือ ความคิด นะครับนะของมนุษย์ของเรานั้น ถ้าเรานำเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ ก็จะเกิดประโยชน์อย่างสูงสุดนะครับนะ ความคิดและการกระทำนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นครับ ทุกคนนั้น มีความคิดและศักยภาพในเรื่องของการทำงานนั้นใกล้เคียงกันถ้าเรานำเอาศักยภาพในเรื่องของวิธีการทำงานของเรานั้น มาใช้ให้เต็มศักยภาพนั้น มันก็จะเกิดผลนะครับนะ อ่ายิ่งใหญ่และมหาศาล นี่คือวิธีทำและวิธีคิดของลุงบุญส่ง นะครับนะ ท่านถ้าหากว่าอยากจะทราบในเรื่องของประวัติและภูมิหลังของลุงบุญส่งนั้นท่านก็จะได้เห็น เขาเรียกว่า อ่าความคิดแง่คิด แนววิธีการทำงานของลุงบุญส่งนั้น เป็นการที่จะต้องปรับเปลี่ยน วิธีคิดและวิธีทำอยู่โดยตลอดครับ ไม่ยึดติดอยู่ในเรื่องของความสนุกความสบายนะครับนะ เราต้องหาวิธีทางหาวิธีการที่จะต้อง นำเอานะครับนะ วิธีการ การทำงานแบบ ใหม่ๆเข้ามานะครับนะ แลกเปลี่ยนในเรื่องของ อ่าการดำเนินงานของเรา ท่านเชื่อว่า ท่านทำได้ ท่านก็จะสามารถทำได้ครับในเรื่องของความคิดในเรื่องของการดำเนินงาน ไม่ว่าท่านจะประกอบสัมมาอาชีพไหน ถ้าท่าน ปรับเปลี่ยนและใช้วิธี นะครับนะ การทำงานนะครับนะให้เกิดผลประโยชน์นั้นเราจะต้อง มี วิธีทำและวิธีคิด นะครับนะโดยไม่หยุดนิ่งนะครับนะการคิด แก้ไขปัญหาอุปสรรคนั้นมันเป็นเรื่องของบทเรียนให้ความรู้ ให้ความเขาเรียกว่า ให้ความ มีประสบการณ์นะครับนะสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นมันเป็นเรื่องของ ได้มาจากปัญหาและอุปสรรคในเรื่องของการทำงานทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าการทำงานนั้น มันจะต้อง มีในเรื่องของความ ผิดหวังและก็สมหวังนะครับนะ อ่าเป็นของคู่กันอยู่ นะครับนะ อ่าในเมื่อ มัน มีปัญหามีอุปสรรคนั่นคือบทเรียนนะครับนะ สอนให้เราได้รู้ว่า สิ่งที่เราทำนั้นมันเป็นสิ่งที่ ผิดพลาด สมควรที่จะต้องนำมาแก้ไขปรับปรุง เราก็จำเป็นที่จะต้อง อ่าแก้ไขปรับปรุงนะครับนะ ไม่ยึดติดอยู่ในเรื่องของความคิดแบบเก่าๆเดิมๆนะครับนะ ที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหานะครับนะให้เราได้ นี่คือวิธีคิดและวิธีทำของลุงบุญส่งนั้นเป็นเรื่องของ การ ปรับเปลี่ยนตัวเองอยู่ตลอด นะครับนะ อ่าไม่ยึดติดอยู่ในเรื่องของ อ่าความล้มเหลว นะครับนะ อ่าความคิดของคนเรานั้นถ้าเราพัฒนาโดยต่อเนื่องนั้น มันก็จะก่อให้เกิดในเรื่องของประสิทธิภาพในเรื่องของการทำงานนั้น นะครับนะ ได้สูงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนะ นี่คือ อ่าลุงบุญส่งนั้นจำเป็นที่จะต้องเผยแพร่ในเรื่องของแนวคิดและ วิธีทำนะครับนะให้ท่านได้ ลองนำนะครับนะ ไป เขาเรียกว่าไปปรับเปลี่ยนวิธีทำและวิธีคิดของท่านท่านก็จะก่อให้เกิดในเรื่องของประสิทธิภาพในเรื่องของการทำงาน ได้มากมายมหาศาลนะครับนะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นมันเป็นเรื่องของ อ่า ความคิดเปลี่ยนแปลงเหมือนกับนักวิทยาศาสตร์ครับเขาไม่เคยหยุดนิ่งไม่เคยท้อไม่เคยถอยไม่เคย ยอมแพ้อยู่กับ อ่าปัญหาอุปสรรคใดๆปัญหาอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นนั้นมันเป็นชั่วคราวชั่ว ระยะหนึ่งเท่านั้นนั่นมันเป็นเรื่องของการเขาเรียกว่าบทเรียนนะครับนะให้ความรู้ กับเราต่างหาก นะครับนะ ในเมื่อ เราคิดเราทำแล้ว มันไม่ดีขึ้นเราก็ นะครับปรับเปลี่ยนวิธีคิดวิธีทำใหม่ นะครับนะท่านก็จะประสบความสำเร็จ นะครับได้อย่างแน่นอนครับนี่คือ ในเรื่องของวิธีคิดและวิธีทำในเรื่องของลุงบุญส่งนะครับนะจะต้องเรียนรู้อยู่ตลอดนะครับนะภาคทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ แต่สิ่งที่จำเป็นนั้นในเรื่องของภาคปฏิบัตินั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นครับ เพราะว่า ลุงบุญส่งนะครับนะ อ่าไม่เคยหยุดนิ่ง อ่าแล้วก็ไม่เคยที่จะ อ่ ยึดอยู่กับความสนุกความสบายนะครับนะท่านเชื่อไหมครับ อ่ามีใครต่อใครมากมาย ที่บอกให้ลุงบุญส่งว่าหยุดได้แล้วพอได้แล้ว นะครับนะ ตายแล้วเอาไปไม่ได้ใช่ครับ ตายแล้วเอาไปไม่ได้แน่นอนในเรื่องของทรัพย์สมบัติแต่ที่เราจะเอาไปได้นั่นก็คือคุณงามความดีนะครับนะอ่าเขาเรียกว่าอริยทรัพย์เจ็ดคือ อ่าความดีที่เราสร้างสมไว้ อ่าให้กับลูกหลานนะครับนะที่ลุงบุญส่งทำอยู่ทุกวันนี้ก็เพื่อเผยแพร่ในเรื่องของหลักความจริงว่า ทุกเรื่องทุกอย่างนะครับนะที่เราอยากได้ที่เราอยากเป็น มันสามารถทำขึ้นมาเองได้ทั้งนั้นครับนะ พึ่งลำแข้งของตัวเองเหมือนกับ อ่า คำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับนะอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตน พระพุทธเจ้านั้นสอนให้ทุกคนนั้นพึ่งตัวเองนะครับนะ อ่าเป็นที่ตั้งครับ ไม่ สอนให้กลับไปพึ่งสิ่ง นะครับนะที่มันเป็นได้ยากที่มันเป็นไป ค่อนข้าง อ่าจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับนะ นี่คือคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับแม้แต่พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบนั้นก็ต่อยอดในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง นั้นก็เป็นแนวความคิดที่พึ่งตัวเองนะครับนะ นี่คือ แนวทางที่เราจะพัฒนาตัวเองนะครับนะให้มีฐานะที่ดีขึ้นให้มีความมั่นคงให้มีความยั่งยืน ในเรื่องของ อาชีพ นะครับไม่ว่าจะอาชีพไหนๆท่านดูเอ็กซเรย์ดูให้ดีนะครับนะมันสามารถ ที่จะพบในเรื่องของ ขุมทรัพย์ของท่านได้ได้ทุกอาชีพครับอันนี้ลุงบุญส่งขอ อ่า กล้ารับประกันเลยว่าทุกอาชีพนั้นขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นขยันอดทนนะครับนะ ไม่ท้อแท้ท้อถอย นะครับนะแล้วอยู่ในหลักศีลหลักธรรมเท่านั้นนะครับนะท่านก็จะประสบความสำเร็จนะครับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า success นะครับศาสตร์แห่งความสำเร็จ นี่คือในเรื่องของการดำเนินงานในเรื่องของ วิธีทำวิธีคิดและเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่โดยตลอดและก็ศึกษาความรู้คือ เรียนนะครับนะศึกษาความรู้เรียนอยู่ทุก วินาทีทุก อ่า วันทุกเดือนทุกปีเราต้องศึกษาหาความรู้ นะครับไม่หยุดนิ่งถ้าเราหยุดนิ่งเมื่อไหร่เราจะตามโลกไม่ทันเพราะโลกเดี๋ยวนี้หมุนเวียนเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว นะครับนะทั้งในด้านของวิทยาศาสตร์ในเรื่องของความคิดมนุษย์ในเรื่องของ สิ่งต่างๆนั้นไม่เคยหยุดนิ่งครับ พุทธเจ้านั้นรู้มาแล้วกว่า สองพัน ปี เขาเรียกว่าพุทธเจ้าบอกว่า อนิจจังทุกขังอนัตตานะครับสิ่งที่เกิดมาบนโลกนี้ไม่มีสิ่งที่เที่ยงแท้แน่นอนนะครับนะเป็นในเรื่องของ ความไม่แน่นอนความไม่เที่ยงแท้นี่เองพุทธเจ้าบอกว่ามันเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่า กฎธรรมชาติเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่ากฎไหนๆครับพุทธเจ้าบอกแล้วอยู่อย่าง อย่าประมาทนะครับนะ จงค้นคว้าและเล็บลิ่งในเรื่องของการ ทำงานหรือ พัฒนาตัวเองให้ เดินไปสู่เป้าหมายในเรื่องของ ให้โลภโกรธหลงนั้นลดน้อยถอยลงและหมดโลภหมดหลงหมด โกรธลงไปแล้วท่านก็จะไปสู่ในเรื่องของ พระนิพพานนะครับนะไม่ต้องกลับมาเกิดให้ไปความทุกข์ นะครับนะนี่คือหลักที่จริงของพุทธเจ้านะครับนะ ที่จะต้องดับให้ได้นะครับนะตัณหาในเรื่องของ ความอยากมีอยากได้ อันนี้ต่างหากที่พระพุทธเจ้าแต่พระพุทธเจ้านั้น ก็ไม่ อ่าที่จะมุ่งให้ท่านต้องไป ถึงพระนิพพานได้กันทุกคนเพราะทุกคนนั้น มันย่อมเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเหมือนกับ ท่านหลวงตามหาบัวบอกว่า คนที่จะไปพระนิพพานแล้วเหมือนกับ เขาโคนะครับเขาโคตัวหนึ่งนั้นมันมีแค่สองเขา นะครับนะแต่ขนโคนั้นมีเท่าไหร่ครับ มันประมาณการไม่ได้เลยครับขนโคที่ไม่ สามารถที่จะเดินไปสู่เขาเรียกว่าพระนิพพานได้นะครับนะมากมายขนาดไหนครับท่านลอง คิดดูครับนะนี่เขาเรียกว่า อ่า อ่าหลวงตามหาบัวบอกไว้ว่า อ่าคนที่จะไป นะครับสู่พระนิพพานได้นั้นในเรื่องของ เขาโคเท่านั้นนะครับที่จะ รอดพ้นไปได้แต่ขนโคนั้นมันมีกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านขนนะครับนะ ที่ไม่สามารถไปได้แต่ที่สิ่งที่จำเป็นพระพุทธเจ้าก็สอนให้ความรู้ในเรื่องของการประกอบสัมมาอาชีพในเรื่องของ อ่าใช้หลักธรรมหลักศีลศีลห้านะครับนะถ้าเป็นฆราวาส อ่าในเรื่องของหลักธรรมก็อิทธิบาทสี่นะครับนะ อ่าแล้วก็ อริสัจสี่นะครับนะ อ่าแล้วก็พรหมวิหารนะครับนะสี่ในเรื่องของเรื่องของการพัฒนาตัวเอง นี้ต่างหากนะครับนะที่เราจะ ต้องยึดเอาพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมาประพฤติปฏิบัติอย่างต่อเนื่องและฝึกฝนตัวเองได้ นะครับนะให้ติดเป็นนิสัยขึ้นมาให้ได้นี่คือในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนที่จะต้อง อ่าท่านจะต้องประสบกับความสุขและความสำเร็จได้อย่างแน่นอนท่านจะต้องฝึกฝนตนเองและบังคับตัวเองให้ ได้อย่างที่ท่านอยากได้นะครับนะอยากรวยก็ต้องขยันนะครับนะถ้าอยากจนก็ ไม่ขยันอันนี้เป็นสัจธรรมอยู่แล้วนะครับนะคนที่ขยันคนที่หมั่นมุ่งมั่นเก็บหอมรอมริบเท่านั้นนะครับนะที่จะประสบกับความ เขาเรียกว่า อ่าเป็นคนร่ำรวยเป็นคนที่มีฐานะเป็นคนที่ อ่า มีในเรื่องของจิตใจสูงขึ้นในเมื่อเราบังคับ นะครับนะนิสัยที่ไม่ดีของเราลงไปได้นิสัยดีๆก็จะเกิดขึ้นมาแทนที่ความสุขความ เขาเรียกว่าสบายความที่ท่านต้องจะตั้งใจว่าอยากได้ อะไรนั้นท่านก็จะได้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับนะนี่คือแนวคิดและการกระทำของลุงบุญส่งที่ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าที่ลุงบุญส่งได้เผยแพร่นี้นั่นก็คือในเรื่องของวิธีทำวิธีคิดของลุงบุญส่งที่จะต้องเผยแพร่ ให้รู้ถึงว่า หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นไม่ได้เสื่อมหายไปไหนนะครับนะถ้าท่านนำมาประพฤติปฏิบัติโดยต่อเนื่องแล้วนั้นท่านก็จะประสบความสุขความเจริญ คิดท่านคิดสิ่งไหนก็จะได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการครับขอบคุณครับวันนี้ผมก็ขอดำเนินการ นำเสนอข้อมูลให้ท่านได้ รู้แง่คิดนะครับนะแล้ววิธีคิดวิธีทำของหลวงบุญส่งไว้เท่านี้ก่อนโอกาสหน้า ก็จะนำข้อคิดวิธีการวิธีทำในเรื่องของปรัชญาชีวิต ในเรื่องหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าและหลักเศรษฐกิจพอเพียงของรเก้าและรสิบครับมานำเสนอท่านต่อไปครับอย่าลืมครับกดกระดิ่งและ subscribe ลุงบุญส่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในเรื่องของการทำคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ